สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันกับบ่าวนุ๊กโคกไฮ่นา เมื่อนี้ก็พาพี่พาน้องมา ส้มสวนในยามแลงๆเนาะพี่น้องเนาะประมาณห้าหกโมงแลง นะครับเมื่อนี้สิพามาเบิ่งว่า ศัตรูตัวฉกาจนะครับปัญหาตัวร้ายอีกตัวหนึ่งของ ปาล์มนะครับในหน้านี้นะครับ ก็คือ ด้วงแรดพี่น้องครับ เนี่ยซึ่งโซนนี้นี่ผมปลูก ไม้นะครับ ปลูกไม้ได้ อายุ ต้นปาล์มได้ประมาณหนึ่งปีห้าเดือน นะครับมาเบิ่งว่าถืกด้วงแรดทำลายหลายปานใด ที่ถืกทำลายหลายก็ช่วงนี้ก็เนื่องจากว่า ผมได้หยุด ในการกำจัด โดย ใส่ฟีโรโมนนะล่อด้วงแรดนะพี่น้องผมบ่ได้ใส่มาหลายเดือนแล้ว นะครับ ตอนที่ใส่นี่ก็รู้สึกว่าเบาบางไปหลายเติบพี่น้อง เพราะว่าติดเกือบทุกมือครับมือละตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวก็มี นะครับ ก็เลยว่าต้องได้กลับมาใส่อีกแล้วคันเป็นลักษณะแบบนี้ นะเนื่องจากต้นมันใหญ่แล้วนะครับผมคิดว่ามันสิปลอดแล้ว เอามาเบิ่งกันว่า ในสวนนี้ที่ผมปลูกใหม่นี่ทั้งเบิดประมาณ สามสิบสี่สิบต้นประมาณสามสิบแปดต้นพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งว่า มันถูกทำลายไปจากต้น อ่า ผมสิไล่ไปทีละต้นนะพี่น้องอ่าถ้าเบิ่งกันครับ ว่าช่วงหน้านี้เนี่ยอันตรายที่สุดผมคิดว่ามันน่าสิมีแหล่งเพาะพันธุ์ ซึ่งเฮาเหลียวบ่เห็นนะ ปาล์มช่วงนี้ก็กำลังเขียวดีครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ กำลังสีออกข้างนะครับความสูงก็ สิลดลงเนื่องจากว่าต้นมันใหญ่เนี่ยนะครับ ก็สิออกข้างเป็นส่วนหลายนะครับ บางต้นที่ผมได้เอามาแซมเอามาเปลี่ยน ก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้อง นะครับ ดีอย่างหนึ่งคือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เรื่องน้ำเรื่องในก็ อาจสิบ่เป็นปัญหาปานใด นะ ตอนนี้ยังบ่พอพี่น้อง นะครับผ่านไปแถวแรก ผ่านไปแถวแรกยังบ่พอการทำลาย นะครับ อ่า บานนี้มา ผ่านแถวที่สองครับ นี่แถวที่สองก็สิเริ่มเห็นแล้วพี่น้องครับบัดนี้ นี่ครับ นี่ในสามสิบแปดต้นพอจากต้นนี่ครับนี่ ลักษณะของปลายยอด นะครับแห้งเหี่ยวจังซี่ บ่ได้เกิดจากสาเหตุโรคอีหยังเลยพี่น้อง นะครับ เกิดจากการเจาะของด้วงแรด ซึ่ง เอ่อมันใหญ่แล้วก็ดีอย่างหนึ่งคือมันใหญ่แล้วมันก็เจาะบ่หมดนะครับ เอ่อเจาะเป็นบางข้าง นะครับมันก็มีบางยอดที่มันตาย ข้างที่มันเจาะตายพี่น้องนะครับ เอ่อ นี่เดี๋ยวผมลองค้นหาหมอง หูที่มันเจาะ ส่วนมากกะ ก็สิเห็นแหละพี่น้องนะครับยกเว้นบางต้นที่มันใหญ่เนี่ยมันก็บ่เจาะมันตะมันกัดไปเลยมันกัด ยอดตรงที่มันกัดได้พี่น้องมันบ่ได้เจาะ นะครับคิดว่าต้นนี้มันน่าสิกัด อ่าอันนี้คือแถวที่สอง อ่าหนึ่งต้นแล้วครับที่ถือเจาะไป นี่พี่น้องต้นหนึ่ง นี่ครับ โอ้มันมัน โหดร้ายอยู่เด้พี่น้อง สำหรับด้วงแรดครับนี่ครับ นี่ ตรงตรงนี้มันมันเจาะบ่ได้เนาะมันใหญ่แล้วแต่ว่ามันกัด นี่ครับทำลายถึง ที่จริงมันมันสิกัดตั้งแต่ตอนที่ยอดตัวนี้ยังบ่โผล่หลายครับ อ่าอยู่ทางในพุ่น อันนี้มันโผล่ออกใหม่มันก็เลยเริ่มเริ่มยาวเนี่ยเริ่มสูงเนี่ย นี่ครับนี่ นี่สองต้นแล้วครับขันนับพี่น้อง สามสิบแปดต้นสามสิบแปดต้นเบิ่งว่าสิถือ เจาะไปจักต้นเนาะ อ่า สามสิบแปดต้นเจาะเห็นไปแล้วสอง อ่าต้นนี้ก็ถือเจาะแต่เก่าครับนี่ นี่ครับลักษณะที่มันถือเจาะนี่ อ่าทางล่าง ที่ถือเจาะสิเป็นแบบนี้พี่น้อง นะครับปลายกุ้นๆปลายกุดๆจังสี่ครับ นี่ครับ นะ แต่ว่าตัวนี้ถือเป็นเจาะเก่าอยู่ผมก็เลยบ่นับ คันนับก็สิเป็นต้นที่สามอันนี้ผมบ่นับเป็นต้นที่เป็นสองต้นอยู่ครับที่ถือเจาะ ที่ถือกัดยอดไป นะครับสิได้เห็นว่าช่วงนี้มันระบาดส่ำใด นะมันก็เป็นบางสวนเด้อพี่น้องนะบ่ทุกสวนครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่ง นี่ครับถือกัดด้วงแรดนะครับพี่น้อง เนี่ยมันกัดเฮ็ดให้ใบทางทางใบสั่น นี่ครับ อ่า นี่สามต้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออเอาเอาแบบว่าบ่โดนปานใดนะครับที่ทำไร่ที่ถือทำไร่ นี่เอาอีกแล้วพี่น้องนี่ครับ เอ่อ เดี๋ยวหาหูเจาะก่อน นี่ครับพี่น้องมองมันเจาะ เป็นขุยนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ขุยที่มันเจาะ ผมก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งนะพี่น้องผมก็ว่ามันใหญ่แล้วก็สิบ่เป็นอย่างไร แต่ว่าโอ้ผิดคาดครับพี่น้อง เออก็เสียหายไปหลายเติบนี่ มันมันเจาะบ่เข้ามันก็มากัด กัดโค่นใบโค่นยอด นี่ครับเฮ็ดให้เสียหาย โค่นยอด นี่ครับ เนี่ยดังนั้นผมก็ต้องหาวิธีการกำจัด สิปล่อยไว้แบบนี้ก็คงสิเกิดการระบาด เอ่อต้องกำจัดมันแน่แหละพี่น้อง นี่สี่ต้นอันนี้ต้นที่หาได้พี่น้องนี่ที่ถูกทำลายนี่ครับ นี่ฮะแต่ละแถวเนี่ยถือเบิดบ่ต้นหนึ่งก็สองต้นพี่น้อง นี่ครับนี่กัดเป็นหัก นี่ครับนี่เอ็น ก็นี่ยอดยอดไม้กำลังแท่งครับพี่น้องนี่นี่ยอดไม้ได้ครับนี่ นี่หาต้นแล้ว โอ้รายการอีหลีครับดวงแรดถ้าเกิดถือมองที่มันระบาด เออโดยเฉพาะสวนผมเนี่ยครับ นี่ ต้นยังบ่ถือเจาะเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิรอดบ่โอ้ถือเจาะคือกันละพี่น้องครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ฝอยมันเจาะนี่ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนว่ามัน เจาะเข้าไป อืมมันอยู่นี่บ่ โอ้แสดงว่าไปแล้วครับพี่น้อง อ่าแสดงว่าไปแล้วสิเจาะบ่เข้าครับตัวนี้ สงสัยสิแข็ง อ่า บ่แม่นเจาะเข้าแล้วติพี่น้อง นี่เจาะเข้าแล้วครับนี่ เป็นลักษณะยอด นี่ครับพี่น้อง นี่เบิ่งครับยอดขาดเลย นะครับ แต่ ดีอย่างหนึ่งคือ ดีอย่างหนึ่งคือมันเจาะ บ่ขาดเบิดพี่น้องนะครับเจาะบ่ขาดเบิด นี่ ขาดเฉพาะตรงด้านนี้ นะครับด้านที่มันเจาะอีกด้านตรงข้ามบ่ขาด นี่ครับ นี่หกต้นแล้วได้พี่น้องนี่ครับนี่ ขนาดแถวที่สาม หกต้นแล้ว นี่แหละให้พี่น้องได้เห็นเนาะ ปัญหา อีกอย่างหนึ่งที่เฮาปล่อยปลาละเลยบ่ได้เลยพี่น้องเพราะว่าผม ผมส่วนมากผมสิผ่านมาเบิ่งซื่อๆผมบ่ได้เบิ่งเงา อ่า บ่คิดว่ามันสิระบาดหลายปานนี้พี่น้อง เออ หกต้นแล้วที่ถูกเจาะไป อ่ามาเบิ่งต่อไปพี่น้อง ว่าต้นใดสิถูกเจาะอีก เอ่อ ต้นนี้ยังดีๆอยู่ครับ อ่าเขียวดี เขียวดีแต่ว่าสิรอดบ่ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เผือบ่ได้เลยครับนี่ นั่นนี่ห้อยเจาะนี่ นี่ครับฝอย เห็นฮอดหู้พี่น้อง นี่ครับหู้มันเจาะ สงสัยสิเจาะบ่เข้าครับต้นนี้ อ่าสรุปแล้วคือเจ็ดต้นแล้วที่มันเจาะไป เจ็ดต้น คันต้นใดเงาใหญ่แน่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าอาจสิถูกกัดบริเวณโคนยอดพี่น้องนะครับ โคนยอด ผมว่าสิเอาฟูรดานมาห้อยใส่อยู่นะครับ แต่ว่ามันฝนตกดุไหมครับ ช่วงเมื่อกี้นะ ผมก็เลยว่าเอ้ย ย่านมันละลาย ถิ่มซื่อๆครับ เสียเวลา ผมก็เลยบ่ห้อย อ่า อันนี้มันฝนขาดไปประมาณเกือบอาทิตย์แล้วพี่น้องนะครับ สิห้อยหรือบ่ห้อยก็ยังเบิ่งเบิ่งอากาศกันจังหน่อยก่อนพี่น้องนะครับ ต้นนี้นี่โอเคอยู่ปกติครับ อ่า เบิ่งเด้อ สามสิบแปดต้นในโซนนี้ที่ผมปลูก ที่ที่เจาะไปจากต้น อ่า เจ็ดต้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่นับมา อ่า ต้นนี้ก็ยังดีอยู่ครับ เอ่อ ต้นใดที่หญ้าสูงแน่ก็หญ้าสูงๆนี่บ่ค่อยบ่ค่อยเจาะ มันหกบ่มันเลยบ่เข้า อ่า หกต้นแล้ว นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้อง นี่นะครับ เป็นต้นที่เจ็ด เฮ้ย เจ็ดต้นแล้วเป็นต้นที่แปดที่ถือเจาะ นั่นแหละพี่น้องนี่ครับ ยอดผมเพิ่งดึงออก นี่นี่ นี่ครับนี่ นี่ยังเขียวๆอยู่เทิงๆ นี่ครับ นี่ฝอย ฝอยที่มันเจาะไป มันเจาะได้ส่วนหนึ่งอ่ะ ข้างหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ยังมียอดที่มันหลงเหลืออยู่ แต่ว่าส่วนยอดไม้สีแท่งก็โอ้ใช้เวลาโดนเติบอยู่ได้พี่น้องนะครับ บ่แม่นว่ามันสิเร็วปานใดเด้ แต่ละต้นก็เลย แปดต้นแล้ว อันนี้ก็ถืออีกพี่น้อง นี่เก้าต้นอีกแล้วครับนี่ เบิ่งมันเจาะพี่น้องปุ่นล่มละเล่นนาดเลยทั้งนะครับ มาเจาะไตแล้วบ่พ่อไปเจาะเทิงอีก นี่ครับเจาะหู้ไตแล้วบ่พ่อไปเจาะหู้เทิงอีก โอ้มันเป็นตะนายอีหลีเด้ นี่ครับ นี่เหียนเบิดพี่น้อง เนี่ยมันเจาะ นี่ครับใบที่มันเจาะแล้วมันขาด นี่บ่แม่นแปดเก้าต้นเหรอที่มันเจาะนี่แปดต้นนะพี่น้องเนาะแปดต้นแล้วเออเนาะเบิ่งไปติดตามไปเออแปดต้นแล้วเออต้นนี้ถือว่าเงาใหญ่ดีแข็งแรงบ่ถือกัดเออบ่ถือเจาะแปดต้นอืม บางต้นเจาะโดนแล้วนะครับที่ผมบ่ได้ถ่ายไว้เนี่ยมันก็ออกยอดใหม่แล้วก็มีพี่น้องครับ นี่ครับเห็นบ่ครับ นี่ครับมันเจาะนี่ใบพับเลย เจาะลำต้นลมพัดมามันก็หักพี่น้อง นี่ครับ เจาะ อันนี้ยังบ่ถือว่าเจาะตรงกลาง เพราะว่าเงาใหญ่ เออนี่แหละเฮาจำเป็นจะต้องเร่งให้มันใหญ่ เออท่านศัตรูต่างๆแต่ว่า ด้วงอื่นๆนี่บ่มีกัดบ่มีกินเลยพี่น้องเบิ่งครับใบเขียวดีขนาด เออ นี่ครับ ด้วงแมงจีนูนลายแมงจีนูนนุ่นมน นะครับหรือว่าด้วงอีหยังเขาเอิ้น ด้วงกุหลาบนะครับ บ่บ่มีครับสวนผมบ่ค่อยมี นั่นครับเขียวดี ด้วงกุหลาบสิบ่มี สิมีแต่บักเพิ่นนี่แหละ เพิ่นเพิ่นเจาะดีๆนี่แหละครับพี่น้อง อยากเอามาหักแขวเบิ่งอยู่มันคือแขวมันคือสิคมคักแท้ เจาะโพดเจาะโพดเนาะพี่น้อง เออ เก้าต้นเลยเด้พี่น้องที่มันเจาะไป นี่ก็ เนี่ยนี่เงาใหญ่ดีเขียวดี นะครับ เค บี ซี ห้อยเจาะบ่มีพี่น้อง นะ เออต้นนี้ก็ บางต้นผมก็ให้ปุ๋ยไปบางต้นก็ยังบ่ให้ครับต้นซีดๆเนี่ยผมก็ให้ปุ๋ย แต่ว่า พอให้แล้วฝนบ่ตกพี่น้องบัดนี้มันแห้ง ก็ยังกินปุ๋ยยังบ่ได้เต็มที่ปานใด เออรอฝนอยู่ครับ อ่านี่ก็ นี่ก็ปลอดภัยดี อ่า อ่าเหลือสองแถวสุดท้ายครับมาเบิ่งว่าสิพ้ออีกบ่ ผมว่าสิบ่พลาดแล้ว นั่นเห็นบ่พี่น้องครับเจอแล้วนี่ นี่ครับเอาอีกแล้วนี่ครับ แสดงว่าเจาะได้หลายมือแล้วครับนี่ สังเกตเบิ่งครับ ปลายยอดเหียนเลย นี่ครับ บานี้ซัวมันสิขึ้นมาเง่านี่ใช้เวลาโดนเติบอยู่ได้พี่น้องบ่ใช้เวลาเร็วปานใดเด้ คันด้วงคันด้วงได้เจาะแล้ว แต่ว่าถามว่าตายบ่บ่มีตายครับขึ้นมาคือเก่า นี่ครับปลายยอดที่มันเจาะหักไป นี่ นะครับมันเจาะมันกัดไปเลย มันก็สิแซ่บเติบตัวพี่น้อง นะ เดี๋ยวผมสิ จัดการมันสั่ง ฟีโรโมนมาเมื่อนี้ล่ะพี่น้อง เออ มันเริ่มมาอีกแล้ว เนี่ยเป็นเก้าเป็นสิบต้นแล้วเนาะพี่น้องที่ถือเจาะเนาะ สิบต้นแล้วคันจำบ่ผิดก็เลย อันนี้ก็บ่แม่นเจาะอีกติ นั่นเห็นบ่พี่น้องใบกุ้นใบเหียนเด้ นั่นครับมันเจาะ บ่ได้หม่องนึงมันก็เอาหม่องนึงเด้ แม่งอันนี้ อืมเป็นตาสั่งยังมา นั่นครับกัดใบจนเหียนเลย บ่แม่นงัวกินบ่แม่นเด้ อืมก็ตัวตอนมันนั่นแหละครับ ด้วงแรดเลยพี่น้อง นี่ คันเงาใหญ่ๆแน่ก็สิไข่ นั่นบ่ได้ยอดมันก็เอา เอาใบแก่เด้กัดเลยนี่กัดขาด นะครับ ต้นใหญ่ผมก็ถือคือกันพี่น้องนี่ครับ นี่ ถือคือกันบางบางต้นเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไข่อยู่เด้ นี่ ช่วงวังโอ้ยสามสี่เดือนหัน จนว่าปลายหล่อน นะครับ ผมเลยเอาแนวมาล่อมากำจัดมันเลยล่ะมันก็เลยไข่ขึ้นแน่ นะครับเบาบางลง เอาแถวสุดท้ายพี่น้องสำหรับโซนนี้เนาะ ประมาณสามสิบแปดต้นครับนี่ ที่ผ่านมาถือเจาะไปแล้วบ่แม่นสิบต้นละติ นี่ อันนี้คือกันนี่พี่น้องนี่ นี่ครับนี่ก็มันสียังบ่สูงนี่ ถือเจาะได้ครับนั่นมาเจาะอีกแล้วนี่ นี่ครับมันเลยเตี้ยไปเลย นี่ครับเงาใหญ่อยู่ แต่ว่าใบหันเตี้ยนี่ครับ นี่แหละ สาเหตุมัน มันเลย ชะงักการเจริญเติบโตในบางช่วง ต้นที่มันถือเจาะไปนี่ครับอีกต้นหนึ่ง อ่าใบหักแล้วครับ นี่ต้นที่สิบเอ็ดแล้วครับพี่น้องนี่นี่ ใบหักเลยครับนี่ นี่ครับ เบื้องปลายใบพี่น้องมันนี่กุ้นเลย นี่อันนี้มันเจาะ หลายมือเติบแล้วครับนี่ แม่นแปดเดือนนะที่ค่อยสูงขึ้นมาป่านนี้ยอด อ่านั่นครับ แต่เก่านี่ครับต้นไหนมันเจาะแล้วสิบ่ค่อยเห็นเจาะอีกได้พี่น้อง นะครับสำหรับต้นน้อย แต่ว่ารอบนี้บางต้นก็เจาะอีกคือเก่าเด้อแต่ว่าส่วนหน่อยหรอวะ นี่ครับ เออ นี่ก็สาเหตุก็ถือเจาะคือกันนี่พี่น้องนี่ครับ ที่มันใบงี้งอๆจังซี่นี่ มันถือเจาะแต่โดนแล้วนี่ มันเลยเป็นบ่สมบูรณ์นี่ครับนี่ถือเจาะ นี่ นี่อันนี้ยอดออกใหม่ด้วยแม่นเจาะนะขนาดยอดออกใหม่มันก็ บ่ได้เจาะมันก็กัด นี่ครับ นี่ มันก็กัดถึงเงายอดนี่แหละ นี่พี่น้องนี่ครับนี่สั่นกุดุดจังสิบ่ได้ขาดโรคขาดสารอาหารนี่ยังเด้ธาตุอาหารยังเด้ อืมเพื่อนนี่ละเจาะดินี่ ด้วงแรดนี่ละพี่น้อง บอกตัวไล่กาดคือกันได้ไอ้นี่ก็ได้ อืม ก็ผมก็สิกำจัดโดย วิธีการ ล่อมันล่ะพี่น้องบัดนี้ ใช้วิธีการล่อเอา เพราะว่าเฮาสิได้ตัวโตเป็นๆมันมาเลยบ่ให้มัน ไปทางอื่นอีก นี่ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ก็ถือจอไม่ถือจอใหม่ๆได้พี่น้องนะครับนี่ นี่ใบ นี่ ประมาณจัก อาทิตย์หนึ่งนี่ละสามมือสี่มือนี่แหละครับถือจอนี่ ใบเริ่มเหลืองแล้วครับตัวนี้ นี่แต่ว่าดึงบ่ขึ้นอาจสิเจาะบ่ขาด นี่ครับเบิ่งห้อยจอมัน นี่ครับฝอยมันพี่น้อง นี่ครับมันเจาะ ตรงมันเจาะนี่ตรงนี้ตรงโคนนี่ นี่ครับนี่เห็นอยู่นี่ เอาเจาะได้เจาะไป ปาล์มกับ ด้วง ไผสิ ไผสิสู้ไผ เอาสู้กันไปแต่ว่าให้มันสู้อย่างเดียวก็บ่ได้เฮาต้องซอยมันนำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นะ วิธีการก็ ผมก็คงสิเอา ฟูราดานมาห้อยแน่ แล้วก็ล่อโดยเอาใส่ฟีโรโมนนะครับล่อด้วงแรด เออแล้วก็เบิ่งว่ามันสิเป็นจังใด คอยถ่ายติดตาม ให้พี่ให้น้องได้ติดตามได้เบิ่งกันเนาะ เออเอามาแก้ปัญหา เบิ่งว่าแต่ละสวนสิเป็นจังใดมันก็บ่บ่บ่คือกันทุกสวนเนาะพี่น้องแล้วแต่ว่าสวนใดมันมีการระบาด อืม เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน บ่าวนุกโคกไฮ่นา ขอสวัสดีครับ